มาจ้ามาพี่น้องมื้อนี้แม่แพ้วสิเฮ็ด ต้มแซ่บเครื่องในหมูสู่กิน จ้าซื้อมาแต่ตลาดมื้อเช้านี้แล้วส่วนนี้ก็สิเป็นส่วนปอด ต้มแซ่บสู่พี่น้องกินแซ่บๆจ้า เดี๋ยวเราสิมาต้ม ให้มันนั่นหายคาวเนาะสิมาต้มซะก่อนค่อยจะสิไปต้มแซ่บอีกทีนึงไป มาซอยซอยกันพี่น้องให้ซอยกันเนาะ มาสิมาซอยเครื่องใน เขาก็ซอยต้นพอดีคำเนาะค่ะพี่น้องจังหน่อยมันก็มันก็สิหดลง ซอยต้นพอดีคำ กะประมาณว่าเดี๋ยวจะแดงแล้วเขาก็สิตั้งหม้อจ้าพี่น้อง โอเคเขาก็มีเกลือข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไป แล้วก็ใส่อัน เครื่องในหมู ที่เขาซอยไว้ ต้มให้มันสุกจักหน่อย ปิดฝาจ้า โอ้โอเคจ้าได้ละจ้า ตั้งหม้อ แล้วเราก็จะใส่เครื่องต้มยำกับมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก แห้ง มีเกลือมีคนอรสต้มยำแล้วก็มีบักเลนอ่าใส่ลงไปจ้า ปิดฝารอให้หม้อมันเดือดแล้วเราจะได้ใส่เครื่องในหมูนะจ๊ะ หม้อเดือดแล้วจ้า หม้อเดือดเราก็สิเอาอันเครื่องในหมูที่เราต้มไว้นะ อ่าลงไป โอเค ปิดฝาจ้า มันก็เปื่อยได้ที่แล้วเอาน้องโบนัสชิมให้แม่ ระวังเด้อมันร้อน ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยพายุเข้าพอดี พอได้ไหมโอเคไหม
แซ่บแล้ว
โอเคเอาเนี่ยผักชีไปเรื่อยลงเออหอมเปรย์เนี่ยลงเลย เอออันแรก เออ
เออมีช้อนอะ
เออโอเคพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าพี่น้อง